รอด้วย รอด้วยพระอาทิตย์จะเอายังไง
3 2 1เริ่ม เฮ้ยน้ำเงิน
เฮ้ยสีส้ม
ตอนแรกเห็นเหมือนมีแต่มะเขือเทศนะใส่ไว้ด้านบนพอตำแล้วผมเริ่มกลัวแล้ว
พี่อีกแหลกไม่ธรรมดาครับ
ร้อนมาก
หยอดกระปุกไปขั้วโลกเหนือ ลุยเฮ้ยนานไป
คำแรกไม่เป็นไรคำที่สองเท่านั้นแหละลิ้นเริ่มชา
คือนมก็ช่วยไม่ไหว
อันหนึ่งสองสามมาครับโจ๊ะ โอ้โหโจ๊ะโจ๊ะ
โจ๊ะมันต้องทะลุ ทั้งสองคนนะ จะขิดแล้วครับผม ต้องดูแลแฟนนะครับต้องดูแลแฟนนะครับสู้ร้อนสู้เผ็ดสู้ด้วยเย็นเย็น
อร่อยจริงๆ
เย้